ฮัลโหลฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม จี ที เอ ไฟว์ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเราจะมาอ่านกัน In Memory ก็อ่านกันเอาเองนะครับ นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมี อ่าเครื่องบินนะฮะ อยู่ณที่นี้มากมายไก่กอง อาจจะมีสนามบินอยู่แถวนี้นะครับ ไปไปแต่งรถกันดีกว่า ชะชะชะแต่เราก็ต้องปิดวิทยุนะครับ ไปเถอะ ในเมื่อมีคนบอกว่า พี่ แต่งเรือสิ พี่แต่งรถถังสิพี่ แต่งอันนู้นพี่แต่งอันนี้พี่แต่งอันนู้นแล้วก็พี่แต่งอันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรนะครับ แต่งรถบางทีก็จะเบื่อไป เดี๋ยวเราจะไปแต่ง สิ่งที่น้องๆหรือว่าท่านผู้ชม บอกบอกไว้กัน วันนี้เราก็จะมาแต่งรถถังครับ ถามว่ารถถังมันอยู่ตรงไหน มันจะไปหายังไงพี่ มันซื้อได้นะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตเลย นี่รถถังอยู่ที่นี่เลย นี่เท่าไหร่สามล้านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยแต่ผมไม่สั่งซื้อครับขี้เกียจรอ เพราะฉะนั้น รถถังเราสามารถเสกได้โดย mod menu นะครับ menu ไปที่ spam spam อะไรดีเอ่อ เอ่อเอ่อ เอ่อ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  เอ่อเอ่ออันไหนมาเดี๋ยว นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ นี่ แล้วก็ไปที่ อันไหนวะเดี๋ยวผม ผมหาไม่เจอนะบางทีอ่ะอันนี้มีแต่รถตำรวจ นี่ครับเจอละ และนี่ก็คือรถถังที่ น้องๆหรือว่าท่านผู้ชมต้องการนะครับ สามารถเปลี่ยนปืนได้เปล่า เปลี่ยนปืนไม่ได้อ่าบางคนถามไอ้ป้อมปืนข้างบนนะพี่ มันใช้ยังไงอ่ะ จะทำให้ดู ปีนขึ้นมาข้างบนครับแล้วก็กด F อ้าว ลงมาทำไมเราขึ้นไป กด F อ้าว เอออ้าว แล้วมันทำไมลงข้างล่างวะ ออกมาออกมา ขึ้นไปข้างบนครับ
Bitch. Hey, fuck you, bitch. Okay then, badass.
เออ
Would you fuck off?
กดอะไรวะ จริงๆมันมันต้องมันต้องกดได้แล้วสิ เฮ้ยมี เรื่อง
Man, you ain't nothing but a punk.
มีเรื่อง โป้ง โป้ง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 โอเคจบ
Hey, let's do this motherfucker. What that's showing you?
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Man, you suck.
กด F
Uh, whatever.
มันไม่ได้ว่ะเฮ้ย วันนั้นผมทำยังไงวะเดี๋ยวผมผมขอลองสแปม บริการมาสักคนนึงก่อนนะ มา มันจะขึ้นรถเราได้ไหม ขึ้นไม่ได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้ <laughs> ตบไป ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ ขึ้นมา
Come on, move.
เร็ว ขึ้นมาดิ ขึ้นมาไม่ได้ครับ มันขึ้นยังไงวะผม ผมก็งงว่ามันขึ้นยังไง ไม่เป็นไรลืมว่ะไอตอนนั้นขึ้นอยู่อ่ะ กดอะไรวะ จำไม่ได้ ไม่เป็นไร ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะไปแต่ง แต่งกันตรงนี้แหละ นี่ขึ้นมาข้างบนก่อน
Run when you see me.
ทับอะไรไปไม่รู้ โอเคเราจะมาที่อ่า นี่เลย option อะไรเนี่ย แล้วเราก็จะไปที่เอ่อ custom ครับมันอยู่ custom วิว มึงจะเปลี่ยนล้อรถถังเหรอบ้าไปแล้วนะครับเราก็จะแต่งแค่สี สีเราสามารถแต่งสีอะไรได้บ้าง สีโครมครับ รถถังสีโครมได้อยู่ แต่มันจะไม่เท่ไงเราต้องเอารถถังสีอื่น ดู แดง เหลือง เขียว ฟ้า มันได้แค่นี้ครับ second นะ second เปลี่ยนอะไรได้ อ่าเปลี่ยนนี้ได้ อ่าเปลี่ยนเป็นสีแดง second เปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ ส่วน primary เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีอื่น สีอะไรได้บ้างที่มันแจ่มๆหน่อย ก็มีสีฟ้าครับ สีฟ้านี่แหละแจ่มสุดละ ก็เท่านี้เลยฮะ <laughs> ที่จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่า ดิดเลเวล เอาลด ลด ลดให้มันสะอาดหน่อย อันนี้เป็นเฟดนี่คืออะไรวะ อ๋อ คือสีครับ นี่ เอาแบบสีแจ่มๆไปเลย น้ำเงินจ๋าเลย แต่ผมว่าสีน้ำเงินไม่เอาอะ เราอยากได้รถถังที่คิคุหน่อยอะ รู้จักคำว่าคิคุไหม ไม่รู้อีกอะ คิคุก็คือ <laughs> ไปหาคำตอบกันเอาเอง สีเหลืองอ่ะ สี นี่ไง รถถังคิคุ <laughs> รถถังสีชมพูอ่ะ การที่ เอ่อ ทำสีชมพูบ่อยๆนี่ไม่ใช่ว่าแปลว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์นะครับ อย่าไปใช้ตรรกะโง่ๆแบบนั้นนะฮะ มันแล้วแต่คนจะชอบนะครับ อ่ะ ไฟนีออน ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ไฟนีออนให้รถถัง มันน่าจะใส่ได้ครับ ประตูสามารถเปิดได้ไหม ผมจะลองเปิดดู น่า เปิดได้ประตูเดียว <laughs> ปิดประตู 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 อ่า <laughs> Windows <laughs> มึงคิดว่ารถถังมีหน้าต่างเหรอ <laughs> เออ นะ Extra มีอะไรบ้าง ใส่ไปหมดแล้ว เทอร์โบ ใส่ได้ ไฟซีนอน ใส่ได้ อะไรอีก เออ มีอะไรอีกอะ เปิดไฟดิ แหม ไฟเปิดได้ เปิดปิดได้ครับไฟ นี่ เห็นไหม เปิดปิดได้ ผู้ชมอาจจะยังมองไม่เห็น นี่ อ่า ดู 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 เห็นไหม ไฟเปิดปิดได้ auto upgrade กดทิ้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เรามาแต่ง อาร์ พี เอ็ม กันดีกว่า อาร์ พี เอ็ม เอาสักสิบ โอ้โห เยอะไป เอาสักร้อยหนึ่งอะ ดูสิ แรงไหม เออ แรงอยู่ นี่ รถถังวิ่งเป็นร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ใช้ว่ารถถังเรากาก ไม่กากนะครับ วิ่งเป็นร้อยนะครับ นี่วิ่งขึ้นเขาเนี่ยแบบชิวๆเลยนะฮะ โอ้โห โอเค เปลี่ยนใหม่ อาร์ พี เอ็ม หนึ่งพัน ดูซิแรงขนาดไหน โอ้โห บินกันเลยทีเดียว โอ้โห หนึ่งพันมันแรงไปวะ เลี้ยว เลี้ยวแทบจะไม่เลี้ยวเลยอะ มันแรงไปครับแรงไป สักสองร้อยพอ โอเคฮะสองร้อยก็ยังถือว่าแรงอยู่ครับ อืมอืมอืม นี่คือ อาร์ พี เอ็ม สองร้อยนะครับ นี่นี่ โอ้นี่มันบ้านใคร เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะบ้านหลังนี้ป่ะวะที่ เรามาทำภารกิจ คุ้นๆเลยครับ ใครที่ชอบเออใครที่เล่นมาเฟียสองอ่ะมันจะมีบ้านคล้ายๆแบบนี้แหละแล้วเราก็มาถล่มบ้าน โอเคครับไหนๆก็ได้การลองรถที่ดีแล้วเราก็ไป ลองเอ่อใน ไอ เฮ้ยพูดไม่ถูก ในอันนี้ ค่ายทหาร แต่จะว่าไปค่ายทหารมาอยู่ตรงไหนวะ เออ ยอมรับเลยครับว่าผม ลืมว่าค่ายทหารมันอยู่ตรงไหน เออ ค่ายทหารอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาค่ายทหารไม่เจอก็มาตรงนี้ดีกว่า ไปครับ teleport ไปเลย <coughs> จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการ เรียกตำรวจมาเลยครับ นี่เครื่องบงเครื่องบินบินมาเลย นี่ นี่หนึ่งดอก เสียงเพลงมาจากไหนวะ มาสิรถตำรวจรถตำรวจมาเลย นี่มาเลยรถตำรวจ โอ้โหรถถังวิ่งร้อยเก้าสิบเป็นไงล่ะ เพิ่งเคยพบเคยเจอ นี่ วิ่งร้อยเก้าสิบเป็นไงเป็นไง รถถังใช้ขี้ขี้เออ มีงบประมาณของรัฐเอามาแต่งหมดเลยเนี่ย <laughs> เราจะทำตามสัญญา <laughs> ไม่เอาไม่ลองนะครับเราจะไม่พลาดพิงนะโป้งก็ให้เอ๊ะใครว่ารถถังเรากระจอกฮะใครว่ารถถังเรากระจอกนะ คิดผิดคิดใหม่นะคิดผิดคิดใหม่ คิดผิดคิดใหม่ นี่ ใครบอกว่ารถถังเรากระจอกนี่เป็นไง นี่ นี่ชนกระจุยกระจายครับท่านผู้ชม ใครว่ารถถังเรากระจอกนี่นี่โอ้โหเป็นไงละตีลังกาได้ด้วยเออเป็นไง ยิงยิง ยิงเครื่องบิน ยิงยิงรถตำรวจต่ออืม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 ติดบั๊กติดบั๊ก ชิบหายแล้วถอยหลังถอยหลังด่วน ชูแวบชูแวบ นี่ นี่ จะไปไหน นี่เครื่องบินไหนวะ เครื่องบินเครื่องบินเหรอ เครื่องบินใช่ไหม เครื่อง หืมเล็งเล็งไม่ได้ติดเลยวะ ติดอะไรไม่รู้ สักที โค้ง นี่ นี่ โอ้สุดยอดอะ ใครบอกว่ารถ ถังแล้วกากนี่ไม่กากนะเว้ย อ่าเดี๋ยวเราจะไปที่ชายหาดนะครับ ชายหาดดูท่าจะโอเคดีเหมือนกัน ไปเลยครับ waypoint อ่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับ option อยู่ตรงนี้ No gravity hydraulic รถถังใส่ hydraulic ได้ป่าวะ ใส่ได้ครับแต่ว่าทำหาอะไรไม่ได้เลย เอา hydraulic ออก Fire mode Escape mode Lake Boost Horn เออผมจะให้มันวิ่งบนน้ำได้นะแต่กดตรงไหนไม่รู้ว่าลืม Auto Drive ไม่ใช่ Super Kick เออไม่ใช่ อะไรนะ Mat Door Lock No Gravity Fish อันนี้ป่าวะ ไม่ใช่ Set on Fire ไม่ใช่ อันนี้โอ้ยกดผิด จิบหายละจม งานงอกครับท่านผู้ชม รถถังจม teleport ไปที่เดิม โอเคมาที่เดิม จากนั้นเราไป เราไปปรับอะไรวะเมื่อกี้ นี่มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยรถรถรถพังเหรอวะ เดี๋ยวขอดูรถแป๊บนึงอะ คัสตอมโอเคติดเครื่อง ติดเครื่องยิงไม่ออก ยิงไม่ออกกดยิงไม่ได้ ดูท่ารถถังท่าจะพังครับ ไม่เป็นไร รถถังพังเราก็เอาตำรวจออกไปซะ เสียเซลล์เลยนะครับ ไปกลับบ้านได้แล้วพวกมึงอะ ไปกลับบ้านไป บ้านไป เอ เสียเซลล์เลย แต่นี่ก็คือรถถังที่เราแต่งนะครับ เป็นการแต่งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เราจะมาแต่งอีกคันนึงมา เอาใจท่านผู้ชมสักหน่อยนะฮะ ไปที่นี่แล้วก็เลือก รถถัง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีพอ คลาสสิก อืม เอาสีอะไรดี อ่ะ สีนี้คันนึง ช่วยครับ จอดจอด นะ ปั๊บ ต่อไปเราก็จะเลือกอีกคันหนึ่งครับ อ่า เสียงดนตรีมาแล้ว สงสัย บ้านผู้ใหญ่จะประกาศอะไรสักอย่างนะฮะ ชวบ สีเหลืองเหลืองเหลืองสักคัน อ่า สีฟ้า อ่า อ้าว ค้างครับท่านผู้ชม อ่า นึกว่าค้าง ตกใจหมด มาอีกคันนึง คันนึงก็จอดตรงนี้ เอาอย่าตีกันดิ อย่าตีกัน อืม เอาตีกันจนได้ มา เปลี่ยนสี อ่า สีแดงสักคันหนึ่งครับ ไอ้สีเขียวดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปทำปกนะครับ ปก YouTube นี่ผมก็ทำจากในนี้ทั้งนั้นแหละนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาทำภาพปกสวยๆ ซึ่ง อ่า ซึ่งหลายซึ่งแล้วตอนเนี้ย กดอะไรวะลืม Player Online ไม่ใช่ ไปที่อันนี้ครับ Setting แล้วก็ไปที่ Free Cam กด เอฟ สาม นี่ภาพหน้าปกนะครับ เราจะเอาภาพนี้ทำภาพหน้าปกแฟบแฟบ อืม ยังยังไม่สวย ยังไม่สวย โอเคครับ นี่คือภาพหน้าปกที่เราจะเอาไปทำนะครับ ซึ่งมันเบลอมากเลยอะ เอาไงดี ผมว่าไม่ค่อย ไม่ค่อย work ว่ะ มันมีอยู่นะ กดอะไรวะ ผมก็จำไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันมีให้เลือกอยู่นะครับ ซึ่งไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ โอเคครับ วันนี้ จี ที เอ ห้า ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและรับชมกันมาจนถึง part นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย หรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยก็ดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้รับชมรายการใหม่ๆนะครับจากผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย